ทุกคนครับตาสุดท้ายแล้วฮะ
ไป
ผมขอฮะ
ลุย
ผมขอโรงพยาบาล A ครับ
ไอยู คิ
ผีตัวผีตัวนี้เป็นเป็นเพื่อนกับพี่ใน stream
ไอ ยู คิมิโนโตะ
ผีเป็นเพื่อนกับพี่ใน stream ตัวเนี้ย ผมขอครับโรงพยาบาล A เก้าชั่วโมงแล้ว ผมขอ
เออ เออไม่
ไอ้เหี้ย
น้องนะ
เคยง่วง
คิมมี่นโตนะ
ไม่เคยทุ่มเทกับโฮมขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยไม่เคยแบบเล่นชั่วโมง
ผม พี่ไม่เคยตั้งแต่ stream โฮมมา
แบบนานมากเลย
สี่กี่เดือนละห้าเดือนละไม่เคย โอ้โห
เออนี่ไงเอชั้นเอพี่
เก้าชั่วโมงไอ้เหี้ยเก้า
เฮีย
โอ้โห
ชั่วโมง
ไอเชี่ยเชี่ยมาก
เก้าชั่วโมง ในที่สุดกูได้ด่านโรงพยาบาล A ฮะ
เฮ้ย อย่างเชอรี่บอกเลยเว้ยที่ที่เชอรี่บอกไว้แล้วผมไปปุ๊บด่านมาเลยอ่ะด่านแม่งมาจริง
เก้าชั่วโมง
เชี่ย กล่องทองอยู่ไหนวะเนี่ย
เออ
โหในที่สุดฮะ
เกม
ไม่ว่าผมโอ้โห
ไม่เป็นไรตอนนี้ไม่สนแล้วว่าใครนอนอ่ะ
โหแม่งสุดๆว่ะ
เอ็ดได้ไปลุย
ผีพายแน่นอน คนนี้
คนเนี้ยนะ
ใช่ เล่นเบลอ่ะมันเล่นเบลอ่ะมันก็เบื่อเหมือนกัน
แม่นไหม
ผีก็เบื่อเหมือนกัน
ยับเลยคนนี้
ทุบไปหมดละ
ถือว่าสวยปิด
อารามนี่ไม่มี
stream ได้สวย
ปิด stream สวยฮะโอ้โหขอบคุณมากฮะในที่สุดกว่าเก้าชั่วโมงผมก็ได้เล่นด่านใหม่
แต่ถ้าไม่เจอมันจะไม่สวยอะพี่
ไอ้เชี่ย ผมไม่เคย stream อะไรนานขนาดนี้มาก่อนเก้าชั่วโมงอ่ะทุกคนมันแบบ
แบบถ้าไม่เจอ
มันแบบ crazy as fuck จัดๆอ่ะ
เล่นโฮมเจอแมปที่ต้องการปลดล็อกสกิล สกิล
เชียร์เล่นไงวะ ชิบหายแล้วไม่มี เชี่ยมันโดดยังไงวะรูโดดอยู่ไหนแจม
รูโดดปิดไปสองหลุมพี่
เฮ้ยเชี่ยติด อ้าวเพื่อนจะเล่นกูแล้วเพื่อนจะเล่นกูแล้วไปเอาเจนแล้วไปเอาเจนละ อันติ แม่งเอ้ย ปิงเปิดเลย โอ้ ชิบหายบริเวณกลางๆนี่เล่นยังไงวะเนี่ย โอ้โหไม่อยากมาเปิดของเลยกล่องทองยังเปิดไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
โอ้เพื่อนไม่มี
พิธีข้างล่าง
perk เพื่อนไม่มี
นิดเดียวเองอะพี่
perk สองคนเลย นอนแน่นอนอย่างเงี้ยดูทรง กิมมี่นโตะ โหเฮียเอ้ยอะไรวะเนี่ย เดินสำรวจก่อน รอมาเก้าชั่วโมง <laughs> เพิ่งได้ตาแรกอ่ะ
โอ้โห อยู่อยู่ใจดีให้แอบได้ไหม
สุดๆ สุดๆสตรีมมาเก้าชั่วโมง
เดี๋ยวนะ พี่หายไปไหนหมดอ่ะ
ละ
เอิมพี่รอมคือพี่ที่หายไปไหนหมดประเด็น
พี่ที่โอ้พี่ไม่รู้เลย พูดจริง แค่พี่ได้วิ่งหนึ่งรอบพี่ก็มีความสุขแล้วตอนเนี้ย โอ้โห แตกเป็นแตกครับ สู้ๆครับ โอ้โห
อย่าทำหนูสู้ๆครับใจเย็นใจเย็น
สอง อีก ตามอยู่ปะ
ตามอยู่ตามอยู่
ชุบเพื่อนก่อน อันดับแรก เฮ้ย จะตายแล้วเหรอ
โอ้ยอะไรครับเนี่ยเดินติดไปหมดเลย
ฆาตกรต่อเนื่อง เฮ้ย ทำไมวิญญาณมันหลายดวงจังอะเฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ กูชุบไปคนหนึ่งแล้วไม่หรอ โอ้โห ไอ้เหี้ยติด ไม่มีทางขึ้น เหี้ยแล้ว
เดินเกิดดี
อืม ทุกคนฮะ
เออปิ๊ง
ผม ผมยอมตาย
โอ้
แต่ว่ากล่องทองอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ขึ้นไม่ได้ ขึ้นทางไหนวะเนี่ย ชิบหายละ
ข้างข้างพี่ตรงไปตรงไปมีกล่องทอง
โอ้ยเจอละ เชี่ยกล่องนี้น่าจะเป็นตะปูแน่เลย ถ้าเรียงเหมือนเดิมแน่เลย แต่คงไม่ต้องแล้วแหละ ได้ตานี้ได้เพื่อนไม่มี perk สองคน บอกเลยว่า จี จี ครับ อนาถแน่นอน ถึงเวลาของกูละ
มาไวไปไวจริง
ถึงเวลาของกูละ โอ๊ย อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย โอ้โห เชี่ยเอ้ย ต้องวิ่งยังไงวะเนี่ย ก็วิ่งโดดอย่างเงี้ยหรอ
ผมว่าตรงนั้นมัน infinity ได้นะ
เปิดโล เปิดโล โอ๊ย อะไรเนี่ย ตรงไหน ตรงไหน ตรงเนี้ยเหรอ
ไอ้เออไอ้ตรงที่หลุมเมื่อกี้
อือหือ อันติตามปะ เฟด
เฟก
เปิดโล
แหมถ้าติดอะดรีนาลีนมาเหมาะเลยนะ
เฮ้ย แต่มันตันว่ะ ไอ้เชี่ย โอ้โห ไม่ไหวจริง สวยได้เล่นตาแรก เพื่อนไม่มี perk พอใจเลยครับ พอใจ พอใจละ พอใจละ กูขอแค่นี้เลยปะปิด stream ละ แม่ง เก้าชั่วโมง ได้เล่นละ สมใจอยากครับ พอได้เล่นปุ๊บ เยี่ยม ได้คุยกับผีครับ ถือว่าผมได้คุยกับผี ได้ทำความรู้จักกัน พอ ไม่ต้องทำอะไรครับ ที่เหลือไม่ต้องเล่นครับ ผมผมยอมตายละ ผมขอแค่นี้แหละ ไอ้เหี้ยเก้าชั่วโมงละ แม่งขอแค่กูไปเดินเล่นอ่ะ พอละ เพื่อนสองคน อื้อหือดูเพื่อนน้องๆเลย
ไปนอนก่อนนะพี่
นอน ตอนนี้เป็นเวลาตีห้ายี่สิบเอ็ดนาทีฮะ ผม stream มาตั้งแต่สองทุ่ม คุ้ม คุ้มจัดเลย รายการนาทีนี้ที่รอคอยเลยครับผม ไปทุกคนแยกย้ายนอน ปิด stream ฮะ ไปครับ
บ๊ายบายครับทุกคน
โอ้ bye bye ฮะ bye bye ฮะ ตำนานครับผม โอ้โห